สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอดู YouTube ออนมณีจันทร์นะคะ ก็วันนี้นะคะ ตรงกับวันที่ วันที่เก้า เอ๊ะ ไม่ใช่สิ วันนี้ตรงกับวัน วันเสาร์ วันเสาร์ที่สิบตุลาคมนะคะ ก็วันนี้มาแบบเจ้าหญิงนะคะ มาแบบเจ้าหญิง ก็วันนี้นะคะจะมีการทำคลิป Pick a Card นะคะ ก็หัวข้อเรื่อง หัวข้อเรื่องที่จะทำคลิป Pick a Card ยังไม่รู้ <laughs> ก็คือยังไม่รู้ว่าจะทำหัวข้ออะไรนะคะ หัวข้อคลิปยังไม่รู้ว่าจะทำหัวข้ออะไรดีเสียบก็ช่วงนี้เนี่ย ก็ช่วงนี้อากาศมันค่อนข้างจะเริ่มหนาวแล้วล่ะ เออ อากาศ อากาศช่วงนี้มันเริ่ม เริ่มจะหนาว เริ่มจะแบบเย็น เริ่มจะแบบไม่อยากอาบน้ำ มันหนาว มันอะไรแบบเนี้ย จริงๆช่วงนี้เป็นช่วงที่เหมาะมากนะ ช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงที่เหมาะมาก เหมาะมากสำหรับการทำให้ขาวขึ้น ก็คือว่าปกติผู้หญิงไทยอ่ะจะผิวค่อนข้างคล้ำหรือผิวดำนะคะ ส่วนใหญ่ แต่ว่าถ้าเป็น เออพวกลูกผสม พวกคนไทยเชื้อสายจีน พวกลูกครึ่งอะไรแบบนี้ก็จะค่อนข้างขาวแบบเอ๋อะ ถ้าเป็นพวกลูกผสมนะ ถ้าเป็นพวกลูกผสมหรือลูกครึ่ง หรือคนที่ว่ามีเชื้อจีนอะไรแบบนี้ก็คือจะค่อนข้างขาว คือช่วงนี้มันน่าจะเป็นช่วงที่เหมาะมากในการทำสวยค่ะ ช่วงนี้อากาศช่วงนี้จะเป็นอากาศที่เหมาะมากในการ ทำให้ตัวขาวขึ้น การทานกลูตาไทโอน การทานกลูตาไทโอนเนี่ย ก็คือว่าช่วงนี้ถ้าทานกลูตาไทโอนเข้าไปอ่ะมันจะให้ผลดีมากกว่าหน้าร้อน เพราะว่าตัวกลูตาไทโอนเนี่ยมันจะทำงานได้ดีในอุณหภูมิเย็น เมื่อกินเข้าไปเนี่ยมันก็จะไปบล็อกนะคะ สารเมลานินที่ตับผลิตมันก็จะทำให้ขาวขึ้น แล้วก็อากาศช่วงนี้มันจะเหมาะมากในการทาทาครีม ทาครีม ทาโลชั่นผิวขาว ครีมทาตัวขาวโลชั่นผิวขาว อากาศช่วงนี้เหมาะมากในการทานคอลลาเจน ในการทานกลูตาไทโอน ในการ ทาครีมตัวขาว ทาโลชั่นผิวขาวเพื่อให้ขาวขึ้นอะไรแบบนี้ค่ะ คืออากาศช่วงนี้จะเหมาะมาก ก็ กำลังคิดอยู่ว่าวันนี้จะทำหัวข้อคลิปอะไรดี เออ ไม่รู้ว่าจะทำคลิปหัวข้ออะไรดี ระหว่าง ระหว่างเรา ระหว่างเรากับอริ ใครจะชนะเหรอ ก็โอเคค่ะ เดี๋ยว เออ ทำวันนี้ทำเป็นคลิปประมาณว่า เออ เราจะแก้ปัญหาชีวิตยังไงดีดีกว่าเนาะ เออ ก็เดี๋ยวมาเจอกันนะคะ ในคลิปถัดไป